เตือนภัย กลโกงที่คุณต้องรู้ไว้ ไม่ตกเป็นเหยื่อภัยคอลเซ็นเตอร์ เผยสี่กลอุบาย ของแก๊งมิจฉาชีพ พร้อมวิธีการแก้ไข หากเกิดหลงเชื่อโอนเงินหรือถูกดูดเงิน 1. หลอกว่าเราทำผิดกฎหมาย โดยโทรมาแจ้งว่าเราทำผิดกฎหมายร้ายแรง 2. หลอกเรื่องให้กู้เงินออนไลน์ โดยหลอกว่าเป็นบริษัทกู้เงินออนไลน์ 3. หลอกว่าเป็นคนรู้จัก กลอุบายนี้มีผู้ตกเป็นเหยื่อและหลงกลบ่อยที่สุด 4. หลอกให้กดลิงก์ ถือเป็นอีกกรณีที่พบได้บ่อย แล้วถ้าหลงกลเผลอกดลิงก์ เราจะทำอย่างไรได้บ้าง ตั้งสติ และตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทันที ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวใด ๆ ทั้งสิ้น ในหน้าเว็บที่ลิงก์พาไป ไม่กดอนุญาต หรือยินยอม จากข้อความใด ๆ ทั้งสิ้นที่แจ้งมาทางหน้าจอ เคลียร์แอปทั้งหมดทิ้ง เพื่อไม่ให้แอปแปลกปลอมแอบทำงาน ตรวจสอบในเครื่องว่ามีแอปแปลกปลอมติดตั้งเพิ่มเติมหรือไม่ เปลี่ยนรหัสผ่านบัญชีสำคัญทั้งหมด เปิดการใช้งานการยืนยันตัวแบบ 2 ชั้น ตรวจสอบการเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคาร แล้วถ้าเผลอโอนเงินหรือถูกดูดเงิน ควรทำอย่างไร ติดต่อ AOC โทร 1441 ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขได้ตลอด 24 ชั่วโมง